สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ พี่ๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับเพิ่มยอดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับที่มีพุทธลักษณะหรือพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับมีพุทธศิลป์ที่สวยงาม และก็พุทธคุณนั้นผมเชื่อได้ว่าครอบจักรวาลจริงๆเพราะว่า ความหมายของวัตถุมงคลความหมายที่อยู่ในรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลนี้เป็นความมงคลในจักรวาลที่ได้ย่อเข้ามานะครับย่อเข้ามาอยู่ในวัตถุมงคล นี่คือพระปิดตาพังพระกาฬนะครับ นี่คือพระปิดตาพังพระกาฬ รุ่นลูกพ่อต้องรวย รุ่นลูกพ่อต้องรวยนะครับ อธิษฐานจิตปลูกเสกไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับครบ1ปีพอดีเดือนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์ อธิษฐานจิตปลูกเสกนะครับวาระแรกที่วัดเขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วาระที่2มีพิธีพลีทะเลที่อำเภอปากพนังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช วาระที่3นะครับอธิษฐานจิตปลูกเสกณวัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ที่วัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช และวาระสุดท้ายนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ศาลหลักเมือง นะครับต่อหน้า องค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพพระโพธิสัตว์ ถือได้ว่าเป็นพิธีที่สุดยอดร่วมเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับมาหมดเลยสายใต้สายเหนือสายภาคกลางภาคอีสานมาหมดนะครับ พระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกก็มานะครับครูบาอริยชาติก็มานะครับทั่วทุกสารทิศจริงๆองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ พิเศษมากครับ พิเศษมากพิมพ์สองหน้านะครับดูครับ เห็นไหมครับ พิมพ์สองหน้าก็จะบอกว่าพิมพ์สองหน้าโชคสองชั้นนะครับอันนี้เป็น คำที่ต่อมาอีกนะครับสำหรับคนที่ใช้วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับพิมพ์สองหน้านี่ต้องโชคสองชั้นนะครับ เป็นพระที่มีความสวยงามนะครับพระปิดตาพังพระกาฬ ไฟความเชื่อมาแต่โบราณ บางก็เชื่อว่าท่านคือคุณทหารเอกขององค์พ่อท้าวจตุคาม บางก็เชื่อว่าท่านเป็นร่างอวตารขององค์พ่อจตุคามที่จะลงมาปราบทุกเข็ญบนโลกมนุษย์แห่งนี้นะครับ ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อนะครับ อาจจะต้องขออภัยเพราะว่าส่องอาจจะยากสักนิดนึงเพราะว่าเลี่ยมไว้แล้วนะครับ ก็คือพระสวยต้องเลี่ยมไว้นะครับเดี๋ยวกันจับกันอะไรนะครับถึงแม้พระจะมีถุงแต่ว่าถ้า ถุงมันหลุดแล้วนะครับมีโอกาสที่จะโดนน้ำโดนอากาศ ถ้าเลี่ยมไว้แบบนี้ก็สบายเลยนะครับดูได้ทุกมุมจับได้ทุกมุมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้าหมายเลข 1730 องค์นี้หมายเลข 1730 นะครับ สวยมากดูผิวพระนะครับ ถือได้ว่าทำได้อย่างสวยงามจริงๆและเชื่อได้ว่าช่วงนี้กระแสของปี 32 แรงมากจริงๆนะครับมีผู้ที่นิยมสะสมเพิ่มมากขึ้นทุกวันสำหรับรุ่นแรกนะครับ อันนั้นก็ถือได้ว่าราคาไปไกลมากนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเล่นรองลงมาหรือไม่ก็แบบรุ่นที่ราคายังไม่แพงมากผมอยากจะแนะนำรุ่นนี้แหละครับรุ่นลูกพ่อต้องรวยเด่นที่พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเข้มขลังจริงๆมองแค่ภาพก็รู้แล้วว่าเข้มขลังนะครับผม อยากจะถามผู้ที่อยู่ร่วมพิธีนะครับว่าโอ้โหคุณจะสุดยอดมากจริงๆนะครับพิธีที่ปลุกเสกนะครับ พระเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆแล้วก็มีความสวยงามนะครับสะสมแล้วก็ต้องอยากจะสะสมอีกนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดูครับความจริงผมพระรุ่นนี้ผมได้มา2องค์นะอีกองค์นึงเป็นทองแดงผิวไฟต่อ9รอบนะครับแต่ว่าปิดไปแล้วนะครับผมโพสต์เป็นภาพนิ่งครับก็เลยวันนี้ถือโอกาสดีก็เลยนำมาให้พี่ๆได้ชมภาพเคลื่อนไหวสำหรับองค์นี้ เสน่ห์ขององค์นี้ก็คือเป็นพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์สองหน้าสวยงามจริงๆนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับก็เป็นพิมพ์ที่ผมห้อยเลยนะครับพี่บีอันนี้ผมขอเล่าความเดิมก่อน <laughs> นะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่เรื่องเก่ามาเล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับคือประสบการณ์จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเอาแต่เรื่องเก่ามาเล่านะครับแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมจริงๆที่ประสบจนบังเอิญจนเกิดปาฏิหาริย์เนี่ยนะ มันเลยจากคำว่าบังเอิญนะครับคือผมก็ห้อยรุ่นนี้พิมพ์นี้นะครับทองแดงผิวไฟพิมพ์สองหน้านะครับผมก็ห้อยรุ่นนี้พิมพ์นี้ทองแดงผิวไฟพิมพ์สองหน้าของผมจะหมายเลข1313นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปลองเสี่ยงโชคดูนะครับก็ถูกจริงๆผมเล่าแล้วนะครับ2คลิปก่อน ผมเล่าแล้วอันนี้ไม่ใช่ว่ามาโฆษณาโอ้อวดอะไรโอ้ถูกใบเดียวมาคุยไม่จบไม่ใช่นะครับคือมันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ถูกแค่ใบเดียวก็มาคุยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับคือมันปาฏิหาริย์จริงๆนะครับแค่คิดว่าอยากจะลองเสี่ยงโชคดูโดยเอาเลขจากองค์พ่อพระพังพระกาฬนี้ไปเสี่ยงโชคแค่ใบเดียวใบนั้นถูกจริงๆนี่คือมันปาฏิหาริย์จริงๆถ้าผมซื้อ5ใบเนี่ยโอ้ยผมมีตังค์แล้ว <laughs> ใช่ไหมครับพี่ๆเนี่ยแต่ผมก็ลองดูนะครับปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ศรัทธาจริงๆนะครับ นี่ฮะ นะครับพี่ๆนะ สวยงามนะครับสวยงามรับประกันแท้นะครับเพราะว่ามีของเก๊ <laughs> พระมีของถ้าไม่มีของเก๊ก็เพราะว่าของแท้เขาได้รับความนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นพระของผมผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ